ถ้าเกิดเทพเจ้า Free Fire เนี่ยทำให้พี่ข้าวได้ในชุดใดชุดหนึ่งเก้าเพชรเนี่ย พี่ข้าวจะคางชื่อ
คางชื่อ
คนให้ฟัง ถ้าเก้าเพชรได้นะคะพี่จะคางชื่อไอ้จ็อดให้ฟัง แต่ทีนี้มีแถมด้วยนะถ้าสมมุติว่าได้จริงๆหนึ่งแหละเต้นเพลงทนเต้นแน่นอนสองพี่แถมให้เลยพี่ท้าเทพเจ้า Free Fire ส่วนตัวเลย มันไส้มันนานแล้วอีเทพเจ้า Free Fire ดีใจอยากโดด จับคอเสื้อมาตีเขาตีเขา
ตีเขา
ตี
เบิ้มไม่อยากทำ
ว่าไม่อยากทำ
ไปไป กดแชร์ให้ด้วยขอหัวใจด้วยสิไม่แชร์ให้เลย เก้าเพชรแรกถ้ามันตกชุดใดชุดหนึ่งเนี่ยนะทุกคนอยากให้พี่ข้าวทำอะไรพี่ข้าวทำให้หมดเลยอยากให้คราง ครางชื่อใครดีครางชื่อใครดี ครางได้นะ เอาสำหรับทำไมอ่ะทำไมพี่ข้าวจะทำให้คนดูไม่ได้ในเมื่อคนดูพี่น่ารักขนาดนี้พี่ทำให้ได้อยู่แล้ว อ่ามีบางคนบอกว่าถ้าได้เก้าเพชรให้พี่ข้าวเต้นเพลงบัมบัมบัมบาบาดัมบาดัมบัม ให้ลุกขึ้นเต้นเลยใช่ไหมได้พี่ข้าวจัดให้โอ้โหมันธรรมดามากเลยอ่ะ แต่ทีนี้มีแถมด้วยนะถ้าสมมุติว่าได้จริงๆหนึ่งแหละเต้นเพลงทนเต้นแน่นอนสองพี่แถมให้เลยพี่ท้าเทพเจ้า Free Fire ส่วนตัวเลย มันไส้มันนานแล้วอีเทพเจ้า Free Fire ดีใจอยากโดด จับคอเสื้อมาตีเขาตีเขา
ตีเขา
ตี ล็อกเก่งนะมึงอะล็อกเก่งนะมึงอะ ถ้าเกิดเทพเจ้า Free Fire เนี่ยทำให้พี่ข้าวได้ในชุดใดชุดหนึ่งเก้าเพชรเนี่ย พี่ข้าวจะคางชื่อ
คางชื่อ
คนให้ฟัง ทุกคนอยากให้พี่ข้าวคางชื่อใครคะชื่อใครอ่าส่วนมาก
ขอพี่จ็อดคบค้าแบบพี่ข้าว
โอเคถ้าเก้าเพชรได้นะคะพี่จะคางชื่อไอ้จ็อดให้ฟัง
รู้ใช่ไหมเหรอว่าเบิ้มทะเลาะกับมันน่ะ แล้วก็อยากให้เบิ้มทำในสิ่งที่เบิ้มไม่อยากทำ
ว่าไม่อยากทำ
รู้หรือเปล่า ถ้าทำอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ทำได้ถ้าเพื่อ เพื่อคนดูพี่ๆทุกคนอะ เบิ้มทำให้ได้อยู่แล้ว
โอเคพร้อมหรือยัง ทุกคนเป็นพยานเทพเจ้า Free Fire เป็นพยานเทพเจ้าผีบ้านผีเรือนทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภพพระภูมิ มาเป็นพยานณที่แห่งนี้นะคะเก้าเพชรแรกนะคะพี่ข้าวยังไม่เคยนะคะแต่มีคนบอกว่ามันเป็นไปได้เป็นพยานนะเป็นพยานนะโอเคนะโอเคนะขออธิษฐานแป๊บนึง
ดีครับ
โอมยาออกยาออกยาออก นะโมนานานะ ยาออกยาออก สาธุมึงอย่าออกนะ มันต้องไม่ออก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 แน่นอนเออพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
สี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 มือนี่มือสั่นวันเดียจอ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 ยจ้า
ไปโอ้มาเลย
เกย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 อย่าออกอย่าออกอย่าออก
มึงอย่ามาสลอดสแลนออกตอนนี้แล้วจะจีรีจะหลอก อ้าว
อย่าได้จอด ไป
ไอ้กูรอดกูรอดกูรอด ถ้าเกิดเทพเจ้า Free Fire เนี่ยทำให้พี่ข้าวได้ในชุดใดชุดหนึ่งเก้าเพชรเนี่ย พี่ข้าวจะคางชื่อ
คางชื่อ
คนให้ฟัง กูรอด รอดแล้วกูรอดรอดแล้ว รอดแล้วท้าอะไรอีกไหม ยี่สิบเก้าเพชร เจ็ดสิบเก้าเพชร อุ้ยสีชมพูน่ารัก ออกโล่งอะ
เหลือสาม item เลือกกันพี่พี่สาม item ไหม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 
อันไหนจะออกก่อนกันสาม item นี้ พี่ข้าวว่าร้อยทั้งร้อยมันต้องเป็นหมาแน่นอนอะพี่บอกตรงเลยชิบะมาแน่นอนอะ และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง <coughs> มีคนบอกพี่ข้าวว่าชุดผู้หญิงจะออกครั้งสุดท้ายถ้าเกิดว่าพี่กดครั้งเนี้ยชุดผู้หญิงออกก่อนชุดผู้ชายพี่จะเดินออกไปข้างนอกไปจัดขันแปดมาไหว้เทพเจ้า Free Fire ตอนนี้ออก stream เลย ขันแปดคือเทียนแปดคู่แล้วก็ดอกไม้แปดคู่ แล้วพี่จะแบบ มาถวายบูชาเทพเจ้า Free Fire พี่จะสวดมนต์ให้เทพเจ้า Free Fire ด้วยวันเนี้ย แค่ถวายขันไม่พอค่ะทุกคนมันมันเฉยๆอ่ะมันเฉยๆอ่ะมันธรรมดาเกินไปอ่ะพี่จะขึ้นมาไลฟ์สวดมนต์ให้เทพเจ้า Free Fire ด้วยสวดมนต์บูชาเทพเจ้า Free Fire เลย อันนี้พี่พี่ภาวนาให้พี่ได้เลยนะพี่จะทำลายสถิติให้ทุกคนรู้เพราะตอนนี้มีแต่คนบอกว่า เห็นทุกคนสุ่มแล้วสุ่มแล้วสตรีมเมอร์สุ่มแล้วน้องๆสุ่มแล้วตู้เนี้ยรอบเนี้ยชุดผู้หญิงออกสุดท้ายตลอดรอบนี้อยากให้ออกขออีกรอบ <coughs> โอมจงออกจงออกจงออกเล่นของเล่นของเล่นของ จงออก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  ออกหรือไม่ออกได้หรือไม่ได้ ขอช่องอาชายอีกรอบหนึ่ง <coughs>
สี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 มือนี่มือสั่นวันดิอาจารย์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 จ้า
โอ้มาเลยเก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  โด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 เพียง เพียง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 ไป ถ้าเกิดว่าพี่กดครั้งเนี้ยชุดผู้หญิงออกก่อนชุดผู้ชายอันนี้พี่พี่ภาวนาให้พี่ได้เลยนะพี่จะทำลายสถิติให้ทุกคนรู้ ยอมใจมึงเลย ยอมเลยเกลือค่ะเกลือเนี่ยเกลืออีหลีอีหลอเกลือกระดอกกระเดียเกลือค่ะเกลือโคตรโคตรเกลือเกลืออีหลีเกลือคักคักเกลือยกมาเบิดภูเขาเกลือเกลือ ว้าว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  มีคนมาขอให้ คางชื่อบ่อยมากๆเลยนะคะดูให้เป็นตัวอย่างนะคะน้องๆเผื่อน้องๆจะบอกไว้เลยว่ามีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะคะที่ปวดท้องไส้ติ่งอยู่ไส้ติ่งอาจจะแตกเองได้ <coughs> นี่คือพี่ข้าวนะคะน้องๆขอมีเหรอพี่จะไม่กล้าทำให้นะกับอีแค่คางนะพี่ข้าวทำให้ทุกคนได้อยู่แล้วนะคะเพราะพี่ข้าวรักน้องๆทุกคนนะกายพร้อมยังกายฟังอยู่ใช่ปะเดี๋ยวพี่ข้าวเอาไมค์ออกก่อนนะเดี๋ยวทุกคนจะตกใจนะคะเดี๋ยวป้าข้างบ้านเขาจะอีนี่เป็นโรคอะไรจะคางแล้วนะจะคางแล้วนะ กายโอ้ยโอ้ยโอ้ยกายกายโอ้ยกายกายกายโอ้ คางให้แล้วนะนี่มันคนจริงเว้ยพี่ข้าวแบบนี่ใครนี่มันเจ๊เกลือเราจะคางเหมือนคนอื่นได้ยังไงเราต้องคางแบบ hardcore โอเคไหมกาย รับรองมึงจะไม่ลืมชื่อพี่เลยมึงจะไม่ลืมเหตุการณ์ในวันนี้เลยนะกายนะ